สวัสดีครับวันนี้แอดมินจะพาไปกราบนมัสการหลวงพ่อพระบางณวัดพระเหลาเทพนิมิตรจังหวัดอำนาจเจริญครับอันนี้หลวงพี่กำลังจะเปิดประตูให้เข้าไปไหว้เลยนะครับโอ้ท่านใจดีมากล็อกไว้อย่างดีประตู2ชั้นอย่างหนาเลยนะครับด้านในนี้ก็จะประดิษฐานพระบางซึ่งพระบางองค์นี้เชื่อได้ว่าจำลองมาจากพระบางองค์จริงจากหลวงพระบางและมีพุทธลักษณะที่เหมือนมากที่สุดในบรรดาพระบางแบบโลหะที่หล่อขึ้นมานะครับตามประวัติกล่าวว่าพระบางองค์นี้เจ้านายชั้นสูงของราชอาณาจักรลาวหรือเมืองเวียงจันทร์ในอดีตได้หล่อมาถวายไว้ที่วัดพระเหลาแห่งนี้และมีอายุร่วมๆ200 ปีปัจจุบันทางวัดได้สร้างวิหารขึ้นมาและอัญเชิญพระบางออกมาให้สาธุชนนั้นได้กราบนมัสการได้ใครมีโอกาสก็ต้องไม่พลาดที่จะมากราบไหว้ขอพรและภายในยังประดิษฐานพระพุทธรูปโบราณสำคัญและวัตถุโบราณอีกมากมายที่ทางวัดพระเหลาเทพนิมิตนั้นได้เก็บรักษาไว้ก็สามารถมากราบขอพรได้ครับที่เห็นก็จะเป็นพระพุทธรูปสำริดเห็นไหมครับมีพระพุทธรูปปางเปิดโลกไม้แกะด้วยเห็นไหมครับด้านข้างองค์หลวงพ่อพระบางนั่นเองนั่นคือพระพุทธรูปปางเปิดโลกไม้แกะศิลปะลาวล้านช้างและที่สำคัญที่สุดวัดพระเหลาเทพนิมิตก็ต้องไม่พลาดอีกอย่างหนึ่งต้องเป็นพระเหลาเทพนิมิตนะครับเป็นพระพุทธรูปปูนปั้นศิลปะล้านช้างที่มีความงดงามมากพระเหล่านี้สร้างตั้งแต่ปี 2263 เป็นพระพุทธรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากผู้คนทั้งทั่วประเทศไทยให้ความเคารพและศรัทธาก็ขอกราบเรียนเชิญนะครับหากใครมีโอกาสก็ต้องไม่พลาดที่จะมากราบไหว้ขอพรหลวงพ่อพระบางและหลวงพ่อพระเหลาแห่งวัดพระเหลาเทพนิมิตรครับ